เอาไปซ่อนไว้
เหี้ย ตกใจ โอ้ยสัตว์สอง
สตาร์เด็ด
สี่มันหลายจุดตรงนั้นนะ วัดมีคนโดดวัดลุงโดดปะ แลกกันเฉย
เอ็งเอาซองธนูพี่ไปใช่ปะ
อ๋อพี่เข้าไปข้างในเหรอ
เออ
เจอตัวแล้ว
ป่าป่าลึกป่าลึก ป่าลึก
ตัวมันมันจะมีอยู่
เออเฮีย
โรงแรม
โรงแรมเดี๋ยว
ตบตัวมันอะมันอยู่ตรงกล่องริมน้ำเนี่ย โอปิเนี่ย ไม่มันอยู่ตรงกล่อง
ในโรงแรมมี
แล้วมันเห็นกล่อง
ที่สร้างเตียงในโรงแรมก็มี
อย่าตัดพุ่ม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 
มันติดอะไรวะ
ไม่โดนนั่นน่ะ ตายตาย
โดนไปมาก่อน รวมกลุ่มกัน
ดักมันไว้ดักมันไว้
รอไปทีเดียว
รุ่นแข่งกูตาย
ที่เราเซตเมื่อกี้อะ
ฮะ
ดูเนี่ยมันอยู่เตียงกูเลยเนี่ย
ไม่พอเอามาให้หมดมีเป็นสิบกระเป๋าไอ้เหี้ย มายิงบ้านมันนะ
เล็งซ้ายขวา
เข้าขวาไปทางหินเลยฮัลโหล
ไปเลยพี่
อืม ดันเข้าขวาไปทางหินเลย
มัน
ใช่ คนที่ไม่ได้ยิงบ้องอ่ะดันเข้าขวาทางหินเลยมันออกมาจากทางขวา
ใกล้กูได้ปะดันมาใกล้กูได้ปะ
ตาย
เล่นกัน บัลเลตตกอยู่ในป่าไม่เป็นไรให้มันอยู่บนเกาะไปมันทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
อย่าไปเล่น
ไม่ต้องเล่นซ้ายอ่ะ
เราก็ไปเล่นขวา เสียงมัวสับสนนี่แหละกูโดนยิงตลอดเลย
เอาสับสับสับไปสับไปสับ
ขอบธงมันแหลกชิบหาย
บ้านไม้อะบ้านไม่หนึ่งอะ
เออเราอยู่ใกล้บ้านมันแหลก
ว่าสตรีท
ตัวนึงโอเวอร์คิว พี่เพชรฟังผมนะกระเป๋ากระเป๋าเล็กๆสีน้ำตาล
อยู่บนแรมพี่แรมหลังพี่
อยู่อยู่ท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าก่อนเข้า
อยู่ข้างในนะเพชรตาย
ตาย โอเวอร์ปักเกอร์
เจ็บว่ะเจ็บว่ะ สับศพมันได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ไอ้ต้าขึ้นได้ไหม สวยจบ ขึ้นไปครึ่งวงกลมมันอะ
มันจะลงมาปะ
ศพร่วงศพร่วง
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ลุงลุงลุงมาจอดประภาคารดิ
มันเอารถปิดรูมัน
ตาย
กำลังขึ้นบันไดไปชั้นสองนะกำลังขึ้นบันได
ตายตายตาย
เฮ้ยโล่ดักอยู่ตรงนั้น
กูเปิดกูเปิด
ไปเข้าไป บนประภาคาร บนประภาคารตายยัง
ตายไปหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เฮ้ยบนประภาคารบน
กูไม่ได้กดเปิดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยหลังประภาคารฮัลโหล เหี้ยไม่
ไม่ได้
หักเกมมั้ม เข้ามาไหม
เฮ้ยไม่ถ้ายิงก็ได้ขี่รถออกก่อนก็ได้พี่เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยรถปืนเราหมดแล้วนะไอ้เหี้ยเฮ้ยเก็บเก็บ
ยิงให้ยิงให้ยิงให้ให้
โหลได้ยิน
ระเบิดแล้ว
โหลฟังฟังกูหน่อย ฟังกูหน่อยโกยปืนหน่อยไม่มีเล่นแล้วในรถเหลือสองกระบอก
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงตรงไหนดูหน่อยดิ
โกยปืนออกให้หน่อยลุงก็ได้
เข้ามากูเหยียบระเบิดให้แล้วเข้ามาเข้ามากูเหยียบแล้ว
มาหาข้างบนมีตัวนะ
เข้ามาเข้ามา
อาพานบนยืนคุม
มาซ้ายตัวหนึ่งพี่ซ้ายตัวหนึ่งนอนอยู่นอนอยู่พี่
เขาโบดโบดกูก็บ้าน พี พี ที เตียงบัก
ตาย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 
ไปยืนคุมไว้ มันเกิดตรงไหนยืนคุมตรงนั้นนะเตียงมันบักฮัลโหล สับศพมันสับศพมันไอ้เหี้ยลืมลืมสับศพ เดี๋ยวกูเข้าไปนะ ลงมาเลย
ข้างหลัง
ลงมาเลย เอาทีโฟวางทีโฟวาง ทีโฟวาง
ไอ้รถไปก่อนแล้วรถไปก่อนแล้ว
วางเลยสองลูกสองลูก
ผมต้องเอาใส่มือก่อนพี่อย่าเพิ่งนี้นะ
วางเลยวางเลยอาร์มเลยสองลูก
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยลุง
เหล็กลุงเหล็กเหล็กห้า บ้านมันไม่มีอะไรเลยเหล็ก
ลุงผมเก็บเหล็กมาแล้ว พอดีปะเอากลับไปเลย
อ๋อ เนี่ยของโดเนทแบบพี่ไอ้สัส ทั้งนั้นเลย
จะโดนเนี่ย
ฮักกี้ไปไหนอะฮักกี้ไปเฉยๆหน่อย กี้น่าจะดิสหรือเปล่า คล้ายๆหัวเขียวข้างหน่อยนะบาสเหรอ
นอนแล้วมั้งไอ้เหี้ย
บาส
เฮ้ยทูบ็อกมีนี่
บาส ได้ยินกูไหม
ได้ยินพิมพ์อยู่ว่าไง ว่าไงว่าไงเต๋า อะไรวะ มันอยู่ข้างๆพี่เหรอ
เปล่าเปล่า
พี่พิมพ์อยู่นั่งพิมพ์
ไอ้ออกออกคิดมากปืนอะไรวะ
เปิดรังไม่ได้
ไอ้ออกออกคิดมากปืนอะไรวะ <laughs>
เปิดรังไม่ได้
A few moments later.